ครับตำบลบุ่งคล้านะครับเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอหล่มสักครับเพชรบูรณ์นะครับ มีพื้นที่ ห้าสิบสองจุดสอง ตารางกิโลเมตรครับ ห่างจากอำเภอหล่มสักแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยฮะประมาณพอๆกันครับประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กิโลเมตรนะครับ อันดับแรกนั้นเนี่ยก็คงจะมาดูในเรื่องของเรามีอำนาจหน้าที่ทำไหมนะครับเรามีอำนาจหน้าที่ทำไหม จากการที่ผมได้ลุกขึ้นถามตอนเมื่อก่อนเที่ยงนะครับก็จะมี กรมพี่เลี้ยงนะครับกรมพี่เลี้ยงพอดีผมก็ไปถามแบบนี้ไป ถามแบบนี้ในที่ประชุมที่ ในเขตผมเหมือนกันนะครับกรมพี่เลี้ยงผมเนี่ยก็บอกว่าภารกิจมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ทำมาทำเรื่องนี้ทำไม มาเจอปัญหาไงฮะเจอปัญหาที่ว่ามันจ่ายลำบากมันจ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยภารกิจท้องถิ่นมีเยอะแยะทำไมมาทำเรื่องนี้นะครับ อันดับแรกเราก็มาดูอำนาจหน้าที่เราครับว่าเรามีหน้าที่อะไรนะครับซึ่ง เมื่อเช้าก่อนเที่ยงก็ทางตัวแทนของท้องถิ่นนะครับก็ได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่ามีพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมีอำนาจให้สามารถทำได้ในเรื่องของ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็พรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับ ให้กับองค์กรท้องถิ่นนะครับทำในเรื่องใดได้บ้างที่มันสอดคล้องกับงานที่เราทำนะครับแล้วก็ต้องทำอะไรก็ต้องอิงกฎหมายระเบียบนะครับ จุดเริ่มต้นของเราครับเริ่มต้นจาก ต่อยอดจากหนึ่งตำบลหนึ่งทีมกู้ชีพกู้ภัยครับก็จากที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้จัดอบรมให้กับอพปรของเรานะครับในเรื่องของ โอ ทอส เนี่ยนะครับหนึ่งทีมหนึ่งตำบลหนึ่งทีมกู้ภัยเนี่ยนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมครับภัยธรรมชาติครับซึ่ง ซึ่งยุคนี้เรามองข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าอนาคตนั้นอะไรจะเกิดเราก็ไม่รู้นะครับอย่างเช่นที่ท่าน อาจารย์สมิทธรรมสโรจน์ผู้ทำนายไว้ใช่ไหมครับซึ่งในยุคนี้ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเมื่อธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปอุณหภูมิเปลี่ยน สิ่งมีชีวิตเปลี่ยน เห็นไหมครับไวรัสมันก็แข็งแรงขึ้นแพร่พันธุ์แปรสภาพทำให้เกิดโรคใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเตรียมความพร้อมไว้ตรงนี้ ชาวบ้านเราจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ จึงกำหนดเป็นนโยบายในการ พัฒนานะครับ ก็จะจัดให้มี รถฉุกเฉินตั้งเป็นศูนย์อพปรขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับการทำงานนั้นเราเน้นการมีส่วนร่วมครับก็ให้ทุกภาคส่วนมามีส่วนร่วมกับเรานะครับเพราะเดิมทีนั้นประชาชนนั้นเข้าใจในเรื่องของสาธารณสุขมาพอสมควรแล้วจากการที่เราลงขันมีโรงพยาบาลตำบลร่วมกันนะครับเราก็มาต่อยอดตรงนี้นะครับส่วนกรอบการทำงานนั้นนะครับก็จะเน้นให้บริการเฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับกับกับที่เราเพิ่มเติมไปก็คือส่งเลือดไปปั่นผมจำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไม่ได้จบทางสาธารณสุขมานะครับเพราะมันจะมีการตรวจเลือดวิเคราะห์เลือดบางชนิดบางประเภทใช่ไหมฮะที่ต้องไปภายในไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมฮะอันนี้เราบริการประชาชนเราด้วยนะครับไปปั่น ในส่วนของ ค่า เบี้ยเลี้ยงที่ผม สอบถามไปเมื่อตอนก่อนเที่ยงนั้นนะครับ เดิมทีนั้นผมบอกเข้าไปคือผมเริ่มเริ่มโครงการนี้เนี่ยตั้งแต่ ประมาณต้นปี ห้าหนึ่งนะครับต้นปีห้าหนึ่งนะครับ ประกาศบอกไปว่าจะให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่ส่งท้ายปีเก่านะครับมกราสตงเข้าพอดีฮะยังไม่ยังไม่ได้จ่ายประกาศบอกชาวบ้านไปแล้วครับ คำพูดเป็นนายใช่ไหมฮะ พอจ่ายไม่ได้ก็เลยต้องควักตังค์ตัวเองจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับอพปรนะครับออกเพื่อให้งานเราเดินต่อนะครับ เสร็จแล้ว พอ จึงไปหาช่องทางวิธีการว่าจะทำแบบไหนนะครับอันนี้เรามาคุยเปิดแลกเปลี่ยนกันนะครับ จึงไปหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้ใช้เงินประมาณจ่ายได้นะครับก่อนที่จะมาสู่การจ้างเหมาบริการนะครับ ออกไปตรวจยาเสพติดครับ ออกคำสั่งไปตรวจยาเสพติดแล้วก็ไปตระเวนบริการ ประชา <laughs> ไป standby บริการประชาชนนะครับไปตรวจยาเสพติดแล้วก็มาล่าสุดนี้เราทำเป็นจ้างเหมาบริการนะครับจ้างเหมาบริการเพื่อเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของสตงเข้าตรวจสอบแล้วมีปัญหาใช่ไหมครับไม่ชัดเจนตรงนี้นะครับ ส่วนการประชาสัมพันธ์ครับเราประชาสัมพันธ์ทั้ง ทำป้ายประชาสัมพันธ์นะครับเวลาออกประชาคมหมู่บ้านครับก็ไปทำความเข้าใจกับประชาชนด้วยเพราะการออกประชาคมนั้นจะได้คนหมู่มากนะครับเพราะเราประชาคมทำแผนพัฒนาตำบลนั้นออกทุกหมู่บ้านนะครับทำป้ายประชาสัมพันธ์นะครับไว้ทุกจุดนะครับ แต่ว่าก็ยังสู้แม่สอดไม่ได้ครับอันนี้ก็อีกหนึ่งรูปแบบที่เราต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ซ้อมแผนนะครับกับโรงพยาบาลหล่มสักนะครับฟื้นฟูทุกปีนะครับเพราะเราถือว่าเรายังอ่อนหัดในเรื่องของการช่วยชีพนะครับกู้ชีพนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปในเหตุการณ์นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เสื้อมาครับอันนี้โรงพยาบาลให้เรามาครับ แต่ผมมองว่าการที่เราได้ชุดแบบฟอร์มที่มันดูเท่เนี่ยนะฮะ แล้วใส่แล้วมันภาคภูมิใจมันจูงใจให้คนทำงานได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นหลายๆท้องถิ่นขึ้นมาพูดขึ้นมานำเสนอแล้วเนี่ย แบบฟอร์มเครื่องแบบหลายรูปแบบ นะครับแต่ว่าได้มีการพูดคุยในส่วนของสถาบันว่าจะมีการทำ แบบฟอร์มใช่ไหมครับที่เป็นมาตรฐาน เอฟ อาร์ เนี่ยผมก็อยากให้ทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันว่า เอฟ อาร์ ควรจะฟอร์มไหนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากเสนอแนะเพิ่มเติมคือว่า ออกแบบให้มันดูแล้วใส่แล้วมันหล่อเหมือนทหารเหมือนตำรวจเท่ นะครับอย่างน้อยดึงดูดคนทำงานครับอยากใส่ใช่ไหมฮะอยากใส่เข้ามาทำงานนะครับอันนี้ก็ฝากนิดนึงครับว่าใส่เนี่ยฮะเหมือนเด็กอนุบาลนะครับผมว่าของผมเนี่ยนะฮะ ปัญหาอุปสรรคของเราครับขาดทักษะ ในการประเมินเหตุการณ์หรือประเมินผู้ป่วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะอบรมแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องอบรมบ่อยๆนะครับผมก็ตั้งงบประมาณต่อเนื่องครับทุกปีนะครับในการฟื้นฟูนะครับในการฟื้นฟู ความเข้าใจของผู้ใช้บริการครับอันนี้เราก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจแล้วนะครับว่าการให้บริการนั้นเราให้บริการในเรื่องใดได้บ้างนะครับไปส่งแล้วจะไม่รับรอรับกลับนะครับเพราะบางคนนั้น ไปแล้วเนี่ยให้เรารอรับกลับได้ด้วยเราไม่รับนะครับก็คือเพราะเราต้องให้อธิบายให้เขาเข้าใจว่ารถเรามีหนึ่งอยู่หนึ่งคันเนี่ยให้บริการคนทั้งตำบลนะครับจะต้องกลับมา standby ให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นที่อาจจะป่วยซ้ำซ้อนในเวลาใกล้เคียงกันหรือเวลาเดียวกันนะครับ ครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ในการประเมินนะครับยังไม่ อุปกรณ์สื่อสารครับเราเป็นท้องถิ่นขนาดเล็กครับยังมีงบประมาณไม่เพียงพอวิทยุเรายังมีไม่พร้อมนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องมองต่อไปว่าเราควรจะต้องมีนะครับ แต่ว่าที่เราใช้อยู่เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เป็นโทรศัพท์ที่ศูนย์สั่งการของเราด้วยแล้วก็มีเบอร์มือถือที่ติดตัวของ หน่วยที่เข้าเวรอยู่ตลอดนะครับ ส่วนการพัฒนาต่อยอดครับพัฒนาก็ ตอนนี้เรา ร่วมกับทางโรงพยาบาลตำบลนะครับทั้ง ส่งต่อทั้งปั่นเลือดนะครับเราทำในเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็คงจะไม่ เสร็จแล้วนะครับพอพอทำแล้วได้รางวัลมาแล้วครับอย่าลืมครับกลับมาเราต้องมาโปรโมทครับอันนี้มาจัดงานเลี้ยงฉลองครับ นะครับ เลี้ยงฉลองนี้คือ มองว่าเราไม่ได้ ทำเพื่อตัวเองนะครับเพราะบอกให้ชุมชนได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดประโยชน์ตรงนี้เนี่ยก็คือประชาชนทั้งหมดเป็นผู้สร้างนะครับเพราะเขาเลือกสมาชิกอบตมาเลือกผมมานะครับแล้วเรามาทำตรงนี้แล้วเขาได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นการสิ่งหนึ่งที่ ความภาคภูมิใจของของคนเราเนี่ยโปรโมทก็ทำให้คนที่ทำงานนั้นมีกำลังใจมีความภาคภูมิใจเป็นการจูงใจด้วยนะครับเหมือนกับใส่ชุดฟอร์มที่มันเท่ๆนั่นนะฮะนะครับ
นายกครับ เมื่อกี้บอกว่า ชาวชาวบ้านบอกว่ามีอะไรให้ทำตั้งเยอะทำไมยังยืนยันเจตนารมณ์ที่จะมาทำเรื่องนี้ครับ
เอ่อไม่ใช่ชาวบ้านนะครับอาจารย์ คือกรมพี่เลี้ยงนะครับกรมพี่เลี้ยงนะครับ
อืม
คือกรมผมว่างั้นนะฮะ
อืม
คือหน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับเพราะว่าไปคิดในเรื่องที่เขาไม่ค่อยทำกันแล้วมันไม่ค่อยมีแนวทางไงฮะ
ครับ
เขาเลยบอกว่า อำนาจหน้าที่มีตั้งเยอะไม่ทำมาทำเรื่องนี้นะครับแต่ผมก็มองว่าสิ่งที่ผมต้องทำคือว่าเนี่ยฮะผมก็นำเรียนปัญหาไปว่าประชาชนฐานะแตกต่างกันนะครับเจ็บป่วยเป็นทุกข์แล้วหนึ่ง
ครับ
ทุกข์สองต้องเสียเงินเช่ารถใช่ไหมฮะอันนี้พอเราให้บริการฟรีให้บริการส่งถึงโรงพยาบาลลมสักก็เป็นประโยชน์แก้ปัญหาเขาได้ครับ
ตอนนี้ภาพพจน์ต่อชาวบ้านก็ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เขา